เอาละครับ สวัสดีครับ ผมลีซิตและนี่ก็คือเกม State of Decay สอง นะครับแหมเกมแนวซอมบี้เกมหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ทั้งชอบและไม่ชอบในเวลาเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่นในโหมด Lethal นะครับ เป้าหมายของซีรีส์นี้ไม่มีอะไรมาก ก็คือเล่นเกมนี้ให้จบในโหมดยากที่สุดนะครับ ยากที่สุดในทุกอย่าง ทั้งระดับความยากของเกม ทั้งทรัพยากรนะครับ หายาก แล้วก็ระดับของซอมบี้ด้วยนะครับ เป็นระดับยากหมด ผมจะเลือกเป็น map ที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดเลยนะ ในทุก map ก็คือ Meager Valley นะครับ คือ map ที่ง่ายมันก็ไม่ได้แปลว่าง่ายไปหมดนะ คือมันง่ายตรงการเดินทางนะครับ โอเคมา เรามาเลือก Survival กัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกหาสุ่มหา Survival ที่ถูกใจแป๊บหนึ่งเอาละครับ หลังจากผมสุ่มมาประมาณ สิบ ปี ผมก็ได้เซตตัวละครที่ผมถูกใจสักที มาแนะนำตัวกันเลยครับ คนแรกก็คือเดวิดนะ เป็นหมอนะครับ โดยเขามีนิสัยเป็น Immortal นะครับ ลดโอกาสที่จะบาดเจ็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก max เลือด สี่สิบห้า คนที่สองชื่อซูราด พ่อหนุ่มคนนี้มี skill Left four Dead บวก max เลือด สามสิบ แล้วก็บวก Stamina สิบ แล้วก็อีกนิสัยหนึ่งก็คือ Hardy ลดโอกาสเจ็บลง สามสิบ แล้วก็บวก max เลือดอีก สิบ นะครับ คือโอ้ อันนี้คือดีมากอ่ะ มีนิสัยดีสองอันในคนคนเดียว คนที่สามคืออัลมู นิสัยก็คือ Hard to kill บาดเจ็บ สี่สิบ แล้วก็บวกเลือดบวก max เลือด สี่สิบห้า ไปครับ ไปเล่นกัน โห เล่นสักที ผมนั่งสุ่มจนแขนแทบแตก ตัวละครที่มีนิสัยดีๆมาตั้งแต่แรกมันจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นนิดหน่อยครับ ไป โอ้ย ถุง โอ้ย เดี๋ยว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 ไม่ได้จะขึ้นรถ ใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้จะขึ้นรถ มันไม่มีน้ำมัน มันขับไม่ได้ ไป เราค่อยๆไปนะ ผมขออย่างเดียว อย่าเจอเฟรอลตรงระหว่างทางไปบ้าน แค่นั้นแหละ ที่เหลือผมเจออะไรก็ได้อะแต่เฟรอลต้นเกม โอ้โห พูดปุ๊บกูเจอเลย แม่งเอ้ย กูต้องอ้อมอีก ไป แย่มากครับ เจอเฟรอลเฝ้ารถอย่างนี้คือแบบแย่จัด แล้วคือผมเล่นแบบนี้ทีไรเจอทุกที มันมันไม่ใช่ว่าจะเจอทุกรอบนะเว้ย คือถ้าดวงไม่ดีจะเจอ ซึ่งผมเจอบ่อย ผมถึงได้พูดไงว่าขออย่าให้เจอ แม่งแบบโอ้โห นะครับ แล้วเมื่อกี้คือตัวละครไม่พูดด้วยนะ คือปกติถ้าเกิดว่าตัวละครเห็นพวกซอมบี้พิเศษอ่ะมันจะพูดครับ แต่เมื่อกี้ตัวละครไม่ได้พูด คือถ้าเกิดว่าซอมบี้เห็นเราก่อนที่ตัวละครมันจะบอกอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราเสียเปรียบ ในช่วงวันแรกเนี่ยผมจะไม่ทำ quest นะครับ จะพยายามหาหา loot ของที่บ้านใกล้ๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเดินเกมกันช่วงที่บ้านเราค่อนข้างมีของแล้ว อ๋อลืมไปต้องเคลียร์บ้านก่อน มานี่นม อืม เดินไปไหนแล้วนั่นนะมานี่ เดินหนีซอมบี้ไม่สนใจ มาจากไหน เอ้า โอ้ย มันเบียดเสียดกันเหลือเกิน อย่าร้อง
To rest.
บ้าเอ้ย ไม่ทัน ในโหมด Lethal ถ้าซอมบี้ร้องมันแบบร้องไม่หยุดร้องต่อกันไปเรื่อยๆ ซอมบี้มันก็จะมาโผล่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่จบไม่สิ้นสักที
This could make a nice
แล้วคือในช่วงแรกตัวละครเราน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเจ็บปวดกันทุกตัวอย่างเงี้ยครับ เราจะเสียเปรียบ แผลมันค่อนข้างหายาก พวกอาการบาดเจ็บ อาการเหนื่อยล้าอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างหายาก อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับระดับความยากของเกมด้วยหรือเปล่าที่มันอาการบาดเจ็บมันหายค่อนข้างยากนะครับ
All that's left.
เราก็เลยทำได้แค่จะ ต้อง save ตัวเองให้ได้มากที่สุด
Fixing it up.
ไว้ก่อน
Gathering materials.
ไปครับเอา ถุงที่เก็บไปจากท้ายรถเอา
We'll need them
มาวางไว้ในบ้าน
this place. Everything's going smoothly over here.
เดี๋ยวดิ เอาถุงมาก่อน
I'm finished up here.
เดวิด เอ้ย มันคุยไม่ได้ <laughs> ลุกก่อนไม่ได้เหรอ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เป็นไร
Okay, I got the supplies home.
โอ เค ถึงเราจะพยายามไม่ให้ตัวเองเจ็บปวดยังไงนะครับ เราก็ต้องสร้าง
I'm glad
สถานพยาบาลติดบ้านไว้ก่อนอยู่ดี
we got to this base up into some.
เอาล่ะ quest แรกมาละ ในช่วงของ quest แรกที่เด้งขึ้นมา ผมจะยังไม่ไปทำนะ ผมจะ loot บ้านแถวนี้ก่อนนะครับ เพื่อหาอาวุธหรือทรัพยากรมาเติมให้กับบ้านของเราก่อน เพราะในช่วงแรกเราของน้อยมากครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องหาของที่จะป้องกันตัว ผมต้องการปืนสักกระบอกหรืออาวุธ
Safe and sound, no more zombies.
heavy เพื่อเอาไว้ตีเพก hard ในอนาคต อ๋อใช่
Love when I find something good.
ผมต้องการที่จะมีรถให้ได้นะครับ รถเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในเกมนี้ ผมเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ โอ พี ที่สุดในเกมนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นได้ทุกอย่าง แบบว่าเป็นได้ทั้งสิ่งที่จะพาคุณไปในที่ที่แบบไกลแสนไกล สิ่งที่จะบรรทุกของ สิ่งที่จะเอาไว้บังซอมบี้ สิ่งที่จะเอาไว้หลบภัย รถเป็นทุกอย่างอะเกมเนี้ย คือสิ่งที่จำเป็นต้องมี ไม่มีไม่ได้ เกมมันจะมันทำให้เกมยาก แล้วก็เสียเวลาขึ้นนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ผมอยากได้อย่างเลยก็คือน้ำมัน เพิ่งสังเกตว่าผมได้กระเป๋าแปดมาเลยนะ กระเป๋าแปดนี่คือแบบถ้ามีมาตั้งแต่ต้นอาจจะดีมากครับ เราเก็บของได้มากขึ้นสองช่อง คือตอน คือตอนที่เล่นเกมนี้แรกๆ ผมก็คิดว่ามีกระเป๋าหกหรือกระเป๋าแปดมันคงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่อะแต่ว่าพอจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าจำเป็นนะครับกระเป๋าแปด คือถ้าไม่มีนี่คือหงุดหงิดเลยอะ
Me down.
เฟอร์รออีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันเดินมาตรงนี้เลยเหรอ ต้องล่อมันไปจัดการนะเนี่ย ไม่งั้นมันจะลำบากในการที่จะฟาร์ม ถ้ามันจะเดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ย เห็นแล้วใช่ไหม มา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  โอ้ยไม่ทัน มันลุกขึ้นมาทัน เปิดประตูอัดหน้ามัน ปรับ แล้วก็จิ้ม ไอ้ หมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ <laughs> วิธีการจัดการ feral แบบง่ายๆนะครับ จัดการไปด้วยประตู ในช่วงต้นเกมยังทำง่ายอยู่ครับ ช่วงหลังๆ มันไม่ได้มาตัวเดียวโดดๆแบบเนี้ย มันจะจัดการยากกว่านี้ ในช่วงแรกๆก็เคลียร์ได้ก็เคลียร์ครับ เคยปล่อยไว้ โอ้โห เดินกันเป็นขบวนเลย อุ้ย ตกใจ อุ้ย เจาะ <laughs> ตกใจเลย ตึกว่ามี feral อีกตัว โอ้ยผวาเลยเมื่อกี้ โอ้ยขวัญได้ขวัญมา <laughs> เมาส์สั่นเลย เวน กำลังคิดอะไรเพลินๆ ผมลง mod ไว้ด้วยนะ เกมที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย คือผมลง mod ไว้นะครับ แต่ว่า mod ที่ผมลงเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับความยากของเกมนะครับ ผมลง mod ที่ช่วยอะไรนิดๆหน่อยๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปว่าผมลง mod อะไรไว้บ้าง สำหรับมือเก่าที่เข้ามาดูนะครับ ที่เล่นเทพๆเลยนะ จะเข้ามาแนะนำผมผมก็ไม่ว่านะ เพราะว่าผมอยากรู้เทคนิคบางอย่างเหมือนกัน ผมก็รู้เทคนิคอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้เทคนิคทั้งหมด สามารถมาพิมพ์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย หรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ สามารถพูดคุยทิ้งไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ ตอนกลางคืนมันมืดมืดนะ ผมในโปรแกรมผมไม่รู้ว่ามันเห็นว่ามืดแค่ไหนอะแต่ว่าในจอผมคือแบบมืดมากอะมืดมองไม่เห็นเลย ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าผมแบบว่าเก๊ๆกังๆในตอนกลางคืน เพราะว่ามันมืดจริงๆนะครับ โอเค เอาถังน้ำมันกับ ทูคิดไป ติดตัวไป ผมจะไปเอารถ ขากลับผมจะขับรถไปที่ร้านปืนนะครับ แถวนี้มีร้านปืนอยู่นะครับเป็นร้านปืนที่มองไม่เห็นน่ะ คือต้องเดินไปสำรวจเองถึงจะเห็น มันเห็นในแมปครับ แต่ว่าเวลาเราขึ้นเสาไปกดสำรวจอ่ะ มันจะไม่เห็นเว้ย มันเป็นร้านที่แบบมองมองไม่เห็นอ่ะ มองจากเสาไหนไม่เห็น คือผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจให้ไม่เห็นหรือว่า ยังไง แต่ผมบังเอิญไปเจอนะครับ ถือว่าเป็นร้านปืนเริ่มต้นที่ดีเลย จริงๆด้วย เอ้ย ไม่ใช่ คนละตัว โอ้โห ผมคิดในแง่ดีเกินไป ว่าเอ้ย อย่าเห็นนะโว้ย ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจ นึกว่าเราจัดการมันไปแล้ว เราจะได้แบบเดินไป เติมน้ำมันได้อย่างสบายใจดีนะที่เช็ค ถ้าเมื่อกี้ไม่เช็ค แล้วก็ต้องสู้กับ แฟรัล ซึ่งผมไม่ได้เตรียมตัวมาสู้ด้วยไง ปัญหาเลยอะ โอเค ผมมาถึงรถละ อ้อมเนินเขาข้างๆมา อย่าเพิ่งมานะโว้ย ขอร้องละ อย่าเห็นนะ เอาไว้ว่าอย่าเห็นนะ ขอเติมน้ำมันเสร็จก่อน ได้ละ ได้รถคันแรกของเกมมาละ มิลาก้า มาผมพาไปดูร้านปืน ตรงนี้ครับร้านร้านตรงนี้เป็นร้านปืน ถ้าคุณเล่นแบบนี้แล้วอยากหาอาวุธ ตรงนี้มีแน่นอน ชัวร์แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะว่าคุณจะได้ปืนอะไร อย่าล็อก โอ้โห
Going to open.
เอากูทุกทาง
Nothing to count that.
อย่ากัด อุ้ย ซอมบี้เยอะจังวะ อย่ากัด โอ้ย อุตส่าห์จะไม่ยอมกินขนม แล้ว แล้วเธอเป็นอะไรยืนสตันอยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> อย่า
Finish it off.
อืม เฮ้อ เจ็บนิดหน่อย เอาคนขายนี่หว่าอยู่หลังเคาน์เตอร์ เดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับเขานิดนึง คนขายอะเราอะฮัลโหล อืม ยากัด พยายามอย่าโดน damage เยอะครับ เพราะว่าเลือดลดอะมันไม่ มันไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยกินยามันก็หาย แต่ไออาการบาดเจ็บเนี่ยแหละแม่งน่ารำคาญ มันทำให้ max เลือดเราลดโดนบ่อยก็ยิ่งสะสมเยอะ หายช้าด้วย ในช่วงแรกๆทรัพยากรน้อยครับ save ตัวละครได้ก็ save นี่ได้ละ พี สองสองศูนย์ขีดเก้าใช้เก้ามม ถือว่าดีมาก เพราะว่าเก้ามมเป็นกระสุนที่หาง่าย ส่วนใหญ่ผมจะใช้พวกกระสุนเก้ามมนี่แหละเป็นปืนพกหลัก คือเราควรจะมีปืนติดตัวไว้ในตัวหนึ่งกระบอกเสมอนะครับ เผื่อเจอ feral ในที่โล่ง หรือเอาไว้ยิง scream ตอนเวลาจวนตัว โอเคผมได้ปืนละ สบายใจได้หนึ่งปลอก อุ้ย feral มาจากไหนวะ เฮ้ย what มาจากไหนอะโอเค ขึ้นหน้ารถถูกต้อง
More plague zombies.
มึงตาย ชนซะ มึง ตายซะ เรียบร้อยแตก <laughs> ยอมให้รถควันขึ้น แลกกับฆ่า feral ได้หนึ่งตัว เฮ้ย feral สามตัวเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะ โอ้โห เกม <laughs> เอากูสุด ไปครับ ค่อยๆฟาร์มไป ตรงนี้ก็มีปืนนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าตรงนู้นอาวุธไม่ถูกใจก็มาเอาตรงนี้ได้ครับ เนี่ย เอ็ม สิบเจ็ด กระสุนเดียวกันด้วยนะ กระสุนเก้ามมดีมาก โอเค ดวง อย่างน้อยก็ดวงดีเจอปืนอยู่บ้าง
Okay, we're not yet zombie free.
โหย เยอะอยู่นะ เห็นถึงจะเห็นไม่ชัดแต่ก็ เห็นน่ะ
Can't do it.
อย่ากัด ปิดประตู <laughs> รอมันเคาะ เปาะเปาะ แปะแปะเปาะ เปิดให้ล้ม แล้วก็ซ้ำ สืบเข้าไป ปึ๊บ
I can't catch my breath.
โห เห็นใน map ไหมครับ เขียวๆที่มันอยู่หน้าประตูสองฝั่งอ่ะ โคตรเยอะเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ปิดก่อน อ้อมไปเข้าอีกฝั่ง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย สับหัวไป อืม อืม มาทีละตัวไม่กลัวหรอกโว้ย ถ้ามาทีละตัวไม่เคยกลัวหรอกโว้ย อืม อืม แรงหมด แรงหมดแล้วโว้ย เดี๋ยวมึงตีท่าไหนเนี่ย <laughs> เกมอย่างบั๊กเลย เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวยึดตรงนี้ให้เสร็จ แล้วก็ผมจะไปเปลี่ยนตัวละครละ ตัวละครเราจะเต็มแล้วนะ หลอดบัตรเพลกอาจจะเต็มแล้ว เราเราไม่มียารักษาในตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าหลอดเต็มขึ้นมาปุ๊บก็คือจบละ ผมก็จะเสียเลยตัวละครนี้ คือไอ้หลอดที่เกือบเต็มนี่ feral ทั้งนั้นเลยนะ เพราะงั้น feral มันถึงได้น่ากลัวครับในช่วงต้นเกมอะ มันแบบ ตีไม่ตีไม่กี่ทีหลอดซอมบี้มันก็ไอ้หลอด
I'm all done securing this outpost. But with a bit more effort,
ติดเชื้อมันก็จะเต็มอยู่ละ
this place could really help us out.
แล้วคือในโหมดยากสุดผมมีเวลาแค่ห้านาทีในการรักษา ยิ่งเป็นช่วงต้นเกมอย่างนี้ด้วย เราไม่มีทางมียารักษาอยู่แล้วอะ โอเค เปลี่ยนตัวละคร
Hey guys, I'm home!
เอาตัวละครนี้ไปรักษา แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเป็น อีกคนหนึ่งแทนแล้วอยากเล่นเป็นเดวิดอะเดวิดมันหล่อเท่ผมชอบ ไหนวะ นี่นี่นี่เดวิด ว้า โคตรหล่อเด้อ ผมไม่เคยเห็นตัวละครใส่ชุดนี้เลย
I'm gonna rest up a bit.
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นตัวเดวิดเนี่ยตัวแรก ชุดโคตรเท่เลยอะ โอเคครับ ผมก็จะฟาร์มในช่วงกลางคืนนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอตอนเช้าผมก็จะไปรับ quest แล้วก็ตี Plague Heart เลยนะ Plague Heart อันที่ใกล้ที่สุดอะ ผมจะแวะฟาร์มแถวนี้ต่อ ผมก็เลย แวะมารับ quest เลยละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาอีกรอบนึง ถือโอกาสดูของ trade ไปด้วยเลย ว่ามีอะไรน่า trade ไหม
Hello. The safe number.
ภารกิจก็คือให้เอาตัวอย่างเชื้อโรคมาให้กับพวกเขานะครับสองอัน ซึ่งไอตัวอย่างเชื้อโรคอันนี้มันจะ drop จากซอมบี้หัวสีแดง ไม่ใช่แค่หัวหมายถึงตัวสีแดง หรือว่าเอาจากไปเอาไป
Environment.
drop เอาจาก Plague Heart ก็ได้นะ
Or you
แต่ว่าเราไม่ได้รีบขนาด นั้นครับ
by the plague heart itself.
เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปด้วย แล้วก็
That's
ฆ่าซอมบี้ไปด้วยอะไรครับ ถ้าเกิดว่ามัน drop
raid your
ก็เดี๋ยวเอามาส่ง แต่ถ้ามันไม่ drop ก็เดี๋ยว
best gear before starting this.
ตอนกลางวันเราแวะไป ตี Plague Heart
Helping out like this is a good way to make
อยู่แล้วนะครับ มันก็จะ drop จาก Plague Heart อยู่ดี อีกอย่าง quest นี้เป็น quest แรกนะครับ ไม่มีวันบูด เราแวะฟาร์มก่อนได้สบาย quest ไหนผมแปลได้ผมก็จะแปลนะครับ quest ไหนที่ไม่สำคัญผมก็จะไม่แปลนะ หรือพวกข้อความบนกระดาษที่เก็บได้ ตอนรู้อย่างเงี้ยผมไม่แปลนะ พูดเหมือนผมเก่งภาษาอังกฤษนะแต่จริงๆผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับคืออ่านเข้าใจแต่ว่าแปลออกมาให้มันดูไม่ขัดอะไรเงี้ยทำมันทำยากนะครับ อืม เฮ้ยผมเจออาวุธระยะใกล้น้อยมากเลยฟาร์มไปเยอะเหมือนกันนะ ฟาร์มไปขนาดนี้แล้วอะอาวุธระยะใกล้นี่คือแบบแทบไม่เจอเลย ถึงจะบอกว่าดวงดีที่เจอปืนก็เถอะแต่ว่าไม่เจออาวุธ heavy เลยนะ ผมมั่นใจอาวุธ heavy มากสุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธ อย่างขวานหรือพวกอาวุธที่เป็นทุบพวกนี้มันตีนานผมเคยเอาลองเอาไปตีแล้วล่ะมันตีนานนะครับตีจนหมดแรงแล้วหมดแรงอีกแต่ถ้าเป็นอาวุธ heavy เนี่ยมันตีแป๊บๆก็แตกแล้วไม่กี่สิบทีก็แตกแล้ว ฟาร์มมาตั้งนานสุดท้ายตัวอย่างเชื้อก็ไม่ drop เลยนะครับงั้นผมก็ไปเอาที่ Plague Heart เลยแล้วกัน อ้าวไม่โดนเฉย อย่ากรีด อืม เฮ้ย drop ละอันหนึ่ง
This one's cleaned out.
โอเคไปตีกัน ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย อย่างน้อยก็ให้มันเข้ามายากที่สุดอะ แล้วก็ เริ่มตีไปลุย
There's gotta be a better way to kill this thing. I gotta stop.
กินยาหัวต่อ ตีไม่โดน คือระยะหัวมันกว้างนะครับแต่ว่ามันไม่โดนนะ ผมถึงได้บอกว่า hitbox เกมนี้มันแปลกๆ เฮ้ยมันก็ใช้ได้นะไม่ได้ช้าขนาดนั้นอะ มันจะกรีดแล้วก็ปล่อยควันออกมาเดี๋ยวรอควันหายเดี๋ยวเราค่อยเข้า
Fire in the hole!
เคลียร์เลยแล้วกัน
That definitely hurt it.
ตอนไหนเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปเลย
Barely hurting it. Okay, I think it's on the ropes.
โอเคสองละอ้าวได้ครบแล้ว <laughs> ส่ง quest ได้แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมตีไปละก็เดี๋ยวจะตีให้เสร็จโอ้ยเยอะจัง
One left.
อย่ากัด โอ้โหดีนะ โดดไม่ถึง เออ
Down for the count.
ฮู้
We should see a lot fewer plague zombies around here.
อุ้ย เลปิก้าลาบาสาซอสว่ะ ดาบ หายาก อืม ของตอบแทนค่อนข้าง โอเคครับ ดีเลยล่ะ ของตอบแทนดีเลยล่ะ
No place to put it.
คุ้มนะคุ้ม คุ้มเลยล่ะ
Where am I gonna put it?
คุ้มมากที่มาตี กระเป๋าด้วย โอ้โห ของเต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเอากลับไปเก็บรถก่อน สุดยอด สุดยอด บ้าเอ๋ย เอาโอ้ยเนาะ อุตส่าห์ตีเสร็จอย่างสบายใจแล้ว แล้วมาร้องให้เสียจังหวะอีก โอเค เดี๋ยวผมค่อยกลับมาอีกรอบแล้วกัน เดี๋ยวเอา quest ไปส่ง แล้วก็เอาของไปเก็บที่บ้านรอบหนึ่งนะครับ เราเดี๋ยวขี่รถมาใหม่ ลงมา ต่อยขึ้นอีก
With these plague samples, I can make something that'll cure blood plague if one of us gets infected.
จัดไปเพื่อน มีอะไรให้ให้เทรดเพิ่มบ้าง อ้าว พอกูขึ้นมึงลง
We're happy to share the recipe.
Let's do some business.
Yeah, okay.
ขาย เอาโบโลทอป มันซ้อนได้แค่สามอ่ะ เออไม่เป็นไร ผมซื้อแค่สองก็ได้ อ้าวเวนเลยซื้อสามไปแล้ว ไอ้ว่าจะเก็บไว้ซื้อทูคิส <laughs> เดี๋ยวว่าจะเก็บที่ไว้ให้ทูคิสสักหน่อย อ่ะกินยาเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ อ่า กินยา กินยา กินสิวะ เอาขายไปซะละ <gasps> กดกินแล้วไม่ติดอะไรเนี่ย โอ้เกม เหลือเชื่อจริง
Where?
นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งครับว่าทำไมเราควรจะมีรถที่มันแบบเก็บของได้เยอะๆ รถแรกที่เกมมันให้มา มันเก็บของได้น้อย จริงๆก็ไม่ได้น้อยขนาดที่ว่าจะ
Pure poison.
โอ้อย่าใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
I gotta rest.
เกือบติด ชิบหายละ
Aim for the head!
โอ้โห อ้ายนิดเดียวเองอะปัดโถเอ้ยได้ระทึกขวัญก่อนจบ part จนได้สินะ เนี่ย พอทำ quest แรกไปปุ๊บ ก็เริ่มมี quest ที่จะเข้ามาแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ
Hey, don't worry. I got this.
เอาเอา บัก
This town needs us law and
เดวิดสุดหล่อผมมานอนก่อน
Can't stand by and watch bullshit.
แล้วคือเป็นตัวละครที่ชอบด้วยนะ แล้วผมทำเกือบตาย
You're crazy. This is a really bad idea.
ถือว่ารับน้องกันแล้วกันนะเดวิด นายจะได้รู้ว่าโลกนี้มันโหดร้ายนะ โอเคครับ ผมก็คงจะต้องขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ถือว่าระทึกขวัญก่อนจบคลิปกันไปแล้วนะ อย่างน้อยคลิปนี้ก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่ทำลงมาในช่อง แล้วก็เป็นคลิปที่ออกมาเล่นแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเกม State of Decay 2 นะครับ สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาก็สามารถสอบถามได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ส่วนสำหรับมือเก่าก็สามารถสอนเทคนิคต่างๆได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถพิมพ์พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะดีใจมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม